สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมสูตรทำน้ำหมักผลไม้ไว้ใช้เอง เป็นการประหยัดต้นทุนค่ะ เราก็จะมีผลไม้ที่สุกงอมในสวนของเราก็จะมีฝรั่งมะม่วง กล้วยและมะละกอค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสูตรน้ำหมักสูตรง่ายๆของเรากันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการหั่นผลไม้ของเราเมื่อกี้นี้ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นเล็กมากค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวประมาณ1ลิตรค่ะ หรือว่าเรามีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เพราะน้ำซาวข้าวก็จะค่อนข้างมีประโยชน์ ต่อ พืชผลเวลาที่เรานำไปรดเขาค่ะ และต่อมาเราก็จะใช้เป็น กากน้ำตาลค่ะ เราก็จะใช้กากน้ำตาลจำนวน2ช้อน กากน้ำตาลก็จะทำหน้าที่ย่อยผลไม้เหล่านี้ให้กลายเป็นปุ๋ยค่ะ นอกจากเราจะหมักผลไม้ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพืชผักเหลือๆเราก็นำมาหมักให้เขากลายเป็นปุ๋ยได้ค่ะ และตัวช่วยต่อมาของเราก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ก็จะเข้มข้นมากทำให้การย่อยสลายธาตุอาหารของเรานั้นไวขึ้นค่ะ หัวเชื้อนี้เราก็หาง่ายค่ะ หาซื้อตามแอปต่างๆได้เลยค่ะ เราจะใช้หัวเชื้อประมาณ1ช้อนค่ะ เราไม่ใช้เยอะค่ะ แล้วเราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าน้ำแห้งเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำได้อีกค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยหมักที่มาจากธรรมชาติเลยค่ะ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ปุ๋ยน้ำหมักสูตรนี้ของเราก็จะเปื่อยยุ่ยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ใช้เวลาแค่3วันเท่านั้นเองค่ะ เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ส่วนอัตราการใช้เราก็จะใช้วิธีการกะเอาเลยค่ะ เราไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำสูตรจากธรรมชาติเลยค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆค่ะ เราก็นำมารดพืชผักไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับของเราได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยให้พืชผักของเรางามโตไวติดดอกออกผลดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราก็นำมารดมะเขือมะนาวในสวนของเราค่ะ เราปลูกพืชชนิดไหนเราก็รดได้ทุกชนิดเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยสูตรธรรมชาติค่ะ ไม่เป็นพิษต่อพืชผักสวนครัวของเราอีกด้วยค่ะ รดบ่อยๆได้ยิ่งดีค่ะ จะทำให้พืชผักของเราเขียวงามโตไว ถ้าไม้ผลที่มีดอกก็จะช่วยในการติดดอกเยอะ และติดผลที่ค่อนข้างจะดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ เช่นมะนาวของเราค่ะกำลังติดผลดกด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ